ไหมคะ ก๋วยเตี๋ยวค่ะ รับเส้นอะไรดีคะ
เส้นใหญ่ครับ
ถ้วยละ 20 บาทนะคะ ร้านเราขายถูกค่ะ เติมเส้นอีก น้ำอะไรนะ
น้ำตก
สักครู่นะ มันหมักมายาวนาน ลูกค้าคนแรกเลยนะเนี่ย น้ำให้ไปเลยจุกๆ มีอั้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราเอาหมูให้ หมูเราต้องแช่ก่อน หมูยังไม่สุกนะคะ เราล้างมือแล้วนะคะคุณลูกค้า ลูกชิ้นหมูอยู่ไหนเนี่ย ลูกชิ้นหมูอยู่ไหนเนี่ย งั้นให้ลูกชิ้นหมูให้หน่อย บ๊ายบาย ทุกคน นี่ก็จะเสร็จแล้วค่ะ อีก 4 วัน ทุกคนใครที่อยากขอมากันเยอะ ทุกคนก็ขอมาเดี๋ยวนี้นะทุกคน เพราะเดี๋ยวเราจะกลับแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไม่ได้เจอกันแล้ว อีก 4 วันเท่านั้นนะ เดี๋ยวเราพยายาม วันนี้วันเป็นวันพุธ เราก็จะพยายามลงคลิปบ่อยๆ นะคะทุกคน บ๊ายบาย มา ต่อไปเป็นคลิปขนมนางยักษ์
บ๊ายบายจ้า